การตื่นรู้คืออะไร การตื่นรู้ ถ้าใครสงสัยห้ามพลาดคลิปนี้นะครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Cuckoo Witch อีกครั้งนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะความบังเอิญไม่ได้มีอยู่ในจักรวาลหรือว่าทางวิทยาศาสตร์หรือไม่ได้ความเชื่อทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะไม่มีเรื่องบังเอิญแน่นอนที่ทุกคนได้มาเปิดเจอคลิปนี้นะครับผมที่ผมจะพูดเรื่องการตื่นรู้ ซึ่งบอกเลยว่าการตื่นรู้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจแบบอย่างไม่เหมาะสมนะครับผมเพราะว่าผมจะไม่ใช้คำว่าผิดหรือถูกนะทุกคนเพราะในโลกใบนี้ในธรรมชาติแล้วอ่ะมันไม่มีผิดหรือถูกหรอกมีแค่มนุษย์ที่ไปกำหนดมันว่าถูกหรือผิดแต่ว่าผมจะใช้คำว่าไม่เหมาะสมแทนนะทุกคนเอาละเข้าเรื่องกันเลยทุกคน การตื่นรู้นั่นน่ะมีหลายระดับหลายเลเวลแล้วก็หลายรูปแบบทุกคน แต่เท่าที่ผมเห็นแบบ คลิปจากช่องอื่นๆ หรือที่คนพูดกันหรือว่าแม้แต่ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความเข้าใจน้อยนิดมากเลยเกี่ยวกับการตื่นรู้หรือการตื่นขึ้นมาคือแบบตื่นแล้วตื่นหรือยังนะตื่น ไหม <laughs> ประมาณนั้นทุกคนบอกเลยว่าแบบ มาเมาท์มอยกันว่าแบบตื่นแล้วตื่นรู้ตื่นคืออะไรกันก่อนเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้าใจแบบไม่เหมาะสมก็คือ การตื่นรู้คือแบบต้องเหมือนแบบบุตดาหรือพระพุทธเจ้าทุกคนที่แบบโอ๊ยฉันต้องแบบว่ารู้ทุกเรื่องในจักรวาลนี้ในเรื่องทุกเรื่องแบบเซนส์เปิดมีพลังนู่นนี่นั่นซึ่งแบบจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยทุกคน จริงๆแล้วแบบพระพุทธเจ้าท่านนะเรียกว่าการตรัสรู้นะทุกคนหรือการรู้แจ้งเห็นจริงเนาะอันนั้นนะคือการแบบ มันไม่เรียกว่าการตื่นหรือการตื่นรู้ทุกคนอันนี้คือการรู้แจ้งเห็นจริงการตรัสรู้มันคนละแบบเลยทุกคนนะใช่ไหมกับการตื่นรู้ที่ผมจะมาพูดในวันนี้ทุกคนเพราะว่า อย่างผมอ่ะเรียกว่าการตื่นอ่ะสำหรับผมนะอันนี้แบบประสบการณ์ส่วนตัวทุกคนการตื่นก็คืออะไรก็คือแบบว่าออกแนวเหมือนว่าเห็นผีตั้งแต่เด็กๆเลยหรือว่าอาจจะเพิ่งมา เป็นในช่วงปี2ปีให้หลังมานี่เองในช่วงที่แบบเข้าสู่ยุค spiritual หรือจิตวิญญาณทุกคน สำหรับผมก็คือการตื่นก็คือแบบอารมณ์แบบว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่าเซนส์ฉันมันแรงขึ้นนะฉันรู้สึกว่าฉันสัมผัสอะไรได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นซึ่งแต่ละคนก็ต้องบอกก่อนว่าตื่นไม่เหมือนกันนะทุกคนแต่ละคนก็จะตื่นแบบเห็นผีบ้างบางคนก็สามารถมีจิตสัมผัสพลังงานต่างๆเช่นพลังงานหินหรือพลังงานเครื่องรางต่างๆพลังงานแบบของสถานที่ต่างๆหรือแม้แต่คนแบบออร่าต่างๆอะไรอย่างงี้อันนั้นนะสำหรับตัวผมนะผมเรียกว่าการตื่นอ่ะแล้วก็ตื่นรู้คืออะไรการตื่นรู้คือ การที่เรารู้เลยว่าอ่ะโอเคเรามีเซนส์แหละเราต้องทำตัวยังไงต่อไปนะ ประมาณนั้นก็คือจะต้องตื่นมาสักพักนึงแล้วนะถึงจะมีการตื่นรู้คือแน่นอนต้องผ่านประสบการณ์นะว่าเราเจอเองหรือว่าเราไปเจอคนอื่นที่เขามีหรือว่าเราไปเจอสถานที่หรือเจออะไรก็ตามต่างๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราจะต้องปรับตัวนะ ว่าแบบเราเป็นมนุษย์อยู่บางทีเราไม่ควรไปแทรกแซงชะตาชีวิตของเขาอะไรต่อให้เราเห็นอนาคตหรือว่าต่อให้เราเห็นอดีตหรือแม้แต่เห็นอะไรที่มาตามเขาอยู่อะไรเงี้ยเราก็ควรที่จะไม่ไปแทรกแซงเขาอันนั้นผมเรียกว่าการตื่นรู้ทุกคนเพราะว่า การตื่นรู้นั้นมันเต็มไปด้วยทั้ง มโนธรรมศีลธรรมจรรยาบรรณต่างๆคือความเป็นมนุษย์มากขึ้นนั่นเองนะในทางของ spiritual นะเพราะฉะนั้นนะแค่การตื่นเฉยๆอ่ะมันก็ดีทุกคนเพียงแต่ว่าเราก็ต้องแบบผ่านประสบการณ์อะไรมาก่อนเนาะต่างๆเพื่อสอนตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้ทุกคนถึงจะจากนั้นถึงจะมีการตื่นรู้ได้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นการตื่นรู้และตื่นอ่ะมันแตกต่างกันนะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าบางคนเห็นอ่ะสมมติจะเป็นเรื่องผีกุ๊กกู บางคนเห็นได้ด้วยตาเนื้อบางคนเห็นได้ด้วยตาที่สามหรือข่าวจักระนะบางคน ได้กลิ่นอ่ะบางคนได้ยินหรือว่าบางคนแบบว่า ฉันเหมือนเห็นอะไรเนี่ยเป็นเงาเงาดำๆอะไรอย่างนี้นะแต่ละคนก็จะแตกต่างออกไปแล้วก็จะมีการแล้วก็จะมีหลายเลเวลด้วยทุกคนอย่างเช่นการตื่นรู้อย่างเงี้ยก็จะมีหลายเลเวลนะอย่างเช่นที่ผมบอกนะว่าบางคนตื่นรู้แล้วบางคนตื่นแล้วแต่ยังไม่ตื่นรู้อย่างเงี้ยก็จะแบบแค่แบบฉันเห็นได้นะนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบไปแทรกแซงชะตาชีวิตคนอื่นนู่นนี่นั่นเพราะอยากจะช่วยเพราะบางทีความหวังดีทุกคนบางทีความหวังดีมันก็กลายเป็นหวังดีประสงค์ร้ายได้เช่นกันนะทุกคนนะแทนที่จะเป็น วิตามินนะหรือว่าจะเป็นแบบว่ายา antidote ยาถอนพิษก็กลายเป็นยาพิษได้ทุกคนถ้าเกิดเราใช้ทางที่ผิดนะเพราะว่า sense สัมผัสต่างๆบางทีแล้วเราไม่ควรยื่นมือเข้าไป จัดการกับ ชะตาชีวิตของคนอื่นทุกคนต่อให้เขาจะมีอะไรตามแล้วเราจะเป็นห่วงมากแค่ไหนก็ตามแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราทุกคนนะ เขาอาจจะตามกลับมาหากับเราก็ได้หรือว่ากลายเป็นว่าเขาอาจจะ รุนแรงขึ้นสมมติเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาอาจจะมีความรุนแรงขึ้นกับคนคนนั้นก็ได้เมื่อมีคนอื่นรู้แล้วนี่ว่าฉันน่ะกำลังตามคนนี้อยู่ฉันก็เลยแบบ รีบจัดการเลยดีกว่ารีบปิดจ็อบเลยพูดง่ายๆประมาณนั้นทุกคนบอกเลยว่าแบบอันตรายมากๆนะครับผมแต่ถ้าใครอยากเรียนรู้ก็นี่เลยครับผม มาติดต่อมาได้นะครับผมบอกเลยว่าแบบ ผมแบบมีเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ก็ขายของนิดนึงอะไรประมาณนี้แต่ก็นั่นแหละทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่าการตื่นและตื่นรู้หนึ่งเลยคือแตกต่างกันและสองก็คือไม่ว่าจะเป็นตื่นหรือตื่นรู้มีหลายเลเวลมีหลายระดับแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยแต่ว่าเห็นบ้านเราชอบแบบเอามามัดรวมกันเลยว่าแบบเป็นการตื่นรู้แบบพุทธาซึ่งไม่ใช่ครับอันนั้นคือการรู้แจ้งเห็นจริงคือตรัสรู้นั่นเองทุกคนไม่งั้นมันคงไม่มีคำขึ้นมาหรอกนะว่าเป็นตรัสรู้อะไรเข้าใจผิดนะเข้าใจแบบไม่เหมาะสมไม่ใช่เข้าใจผิด ประมาณนั้นทุกคนใครมีคำถามก็ มาคอมเมนต์ถามมาได้ทุกคนเรื่องนี้จริงๆเป็นเรื่องที่อยากจะพูดนานแล้วแต่ว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาวันนี้เพิ่งมีเวลาก็เลยมาเมาส์กันนะทุกคนนะประมาณนั้นว่าตื่นรู้ตื่นแล้วตื่นยังตื่นมันคืออะไรนะมันคืออะไรกันการตื่นหรือการตื่นรู้เนี่ยแต่ว่าทุกคนสุดท้ายแล้วอะเราเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นด้วยกายหยาบหรือจิตวิญญาณเราก็ต้องรักษาสมดุลและ balance ให้ได้นะครับระหว่างสองโลกประมาณนั้นเพราะว่าอะไรเพราะเรายังมีกายหยาบไงเรายังมีชีวิตที่ต้องใช้มีเงินที่ต้องหาเลี้ยงดูทั้งตัวเองและครอบครัวเนาะ หรืออะไรต่างๆหรือว่าชีวิตที่ต้องใช้แบบ enjoy อะไรอย่างนี้กับชีวิตเพราะฉะนั้นอ่ะก็ใช้ชีวิตให้สมดุลนะครับทุกคนอย่า ไปทางไหนทางหนึ่งสุดโต่งเลยไม่ว่าจะไปทาง spiritual จ๋าไปเลย หรือว่าจะทางมนุษย์ไปเลย ซึ่งแบบอยู่ตรงกลางๆนี่แหละทุกคนดีที่สุดแล้วหาจุดตรงกลางหาสมดุลของชีวิตตัวเอง แล้วก็ใช้มันให้อย่างคุ้มค่าทุกคนเพราะชีวิตมนุษย์เรามีน้อยเหลือเกิน เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับทุกคน อยากให้ทุกคนได้จำเอาไว้ว่า สมดุล balance นั่นแหละครับผมคือที่สุดแล้วของการใช้ชีวิตเหมือนที่พุทธาบอกนะว่าเส้นทางสายกลาง มันคือเป็นอะไรที่สมดุลที่สุดแล้วทุกคน แล้วชีวิตทุกคนจะมีความสุขนะครับผมเจอคลิปนะครับ